คุณแม่ป่วยเป็นมะเร็งตัวเองป่วยเป็นซึมเศร้าด้วย
จากพนักงานเสิร์ฟสู่การเป็นเจ้าของธุรกิจ
อย่าล้ำเส้นจ้า
อยู่ที่ร้านดอกไม้รื่นรมย์ฟลาวเวอร์เป็นร้านดอกไม้ที่สวยแล้วก็เป็นที่รู้จักกันในจังหวัดขอนแก่นเจ้าของร้านดอกไม้รื่นรมย์ฟลาวเวอร์สวัสดีครับคุณเอก
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นคนขอนแก่นเลยไหมครับ
ใช่เป็นคนขอนแก่นครับ
เรื่องราวชีวิตเล่าให้พวกเราฟังเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ครับ
ครับจริงๆแล้วเอกก็เหมือนกับคนทั่วไปคือเรียนจบมาเราก็ มีโอกาสได้ไปใช้ชีวิตในกรุงเทพครับเพื่อไปตามหาความฝันไปหาโอกาสเหมือนกับใครหลายๆคนไปอยู่ในกรุงเทพก็ผ่านงานมาหลายอย่างมากอย่างที่บอกเป็นเด็กเสิร์ฟร้านหมูกระทะเด็กเสิร์ฟร้านส้มตำปลาเผาเคยมาหมดครับทำงานเป็นพนักงานบริษัททำงานห้างเป็นล่ามก็เคยจนสุดท้ายมาเป็นผู้จัดการโรงเรียนสอนภาษาแต่ในเนี้ยพอเราทำไปสักพักหนึ่งเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่เพราะว่าจริงๆเอกมีความฝันเอกอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ทีนี้ธุรกิจอะไรล่ะที่จะเหมาะกับเราคือจากที่เราเคยไปงานแต่ง เคยไปงานอีเวนต์ต่างๆเราเห็น ดอกไม้แล้วเรารู้สึกเอ้ยเราชอบธุรกิจนี้จังเลยเนี่ยแต่เอกไม่มีความรู้ด้านธุรกิจดอกไม้เลยครับผมจัดดอกไม้ก็ไม่เป็น ก็เลยเอาตัวเองเนี่ยครับเข้าไปอยู่กับคนที่เขาเก่งด้านจัดดอกไม้
คือเริ่มต้นเริ่มจากความชอบก่อนแต่ยังไม่มีความรู้เลย
ครับ ใช่ครับ ไม่มีความรู้เลย
ชอบแล้วก็เลยเอาตัวเองเฮ้ยไปอยู่กับคนเก่งก่อน
ครับ ใช่
ในเรื่องที่เราชอบนี่แหละเพื่อที่เราอยากจะเรียนรู้มา
ใช่ เอาตัวเองเข้าไปอยู่กับคนเก่งไปทำความรู้จักกับคนที่เขาทำด้านดอกไม้ แล้วก็ได้มีโอกาสได้ไปทำงานตามร้านดอกไม้ในขอนแก่นก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงนั้นมาจน เอกได้มีโอกาสไปเป็นพนักงานโรงแรมแห่งหนึ่งที่มีชื่อแถวย่านสีลมในตำแหน่งฟลอริสต์ก็คือจัดดอกไม้แบบเต็มตัวแล้วหลังจากนั้นก็มาเปิดร้านดอกไม้ของตัวเองในกรุงเทพที่ย่านรัชโยธินซึ่งทุกอย่างกำลังไปได้ดีเลย
ครับ
เราหนึ่งเราได้ทำตามความฝันของเราแล้ว
ได้อยู่กับสิ่งที่เราชอบด้วยค่รับ
ใช ครับผมวันหนึ่งมีข่าวร้ายคือคุณแม่ป่วยทราบว่าคุณแม่ป่วยเป็นมะเร็งแล้วเอกจะต้อง กลับมาอยู่ที่ขอนแก่น เอกเลยจะเอายังไงดีเอกเลยตัดสินใจ ทิ้งทั้งหมดที่นั่นปิดร้านแล้วก็มาดูคุณแม่แบบเต็มตัวที่ขอนแก่นแล้วในขณะเดียวกันเราก็ค้นพบว่าตัวเองป่วยเป็นซึมเศร้าด้วยจากการดูแลคนป่วยมาหลายปี แล้วก็รักษาตัวเองครับไปหาหมอรักษาทานยาอยู่ประมาณ2ปีพอคุณแม่หายป่วยจากมะเร็งแล้วก็เอกก็หายจากซึมเศร้าแล้ว ก็เลยมาตัดสินใจว่าเอายังไงเราจะกลับไปกรุงเทพต่อหรือเราจะอยู่ที่ขอนแก่นเหมือนเดิมแต่ขอนแก่นเราไม่รู้จักใครเราจะเอายังไงก็เลย ถ้าสมมติว่าไปกรุงเทพแล้วใครจะดูแลแม่แม่ก็อายุเยอะแล้วเอกก็เลยตัดสินใจถ้างั้นปักหลักอยู่ที่ขอนแก่นบ้านเรานี่แหละก็เลยเอาความฝันกลับมาเหมือนเดิมเปิดร้านดอกไม้ที่ขอนแก่นครับ
ก็เลยเกิดเป็นร้านรื่นรมย์
ใช่
ฟลาวเวอร์
ใช่ครับพอเราย้ายกลับมาเนาะเราไม่รู้จักใครในขอนแก่นเราไม่มี connection อะไรเลยซึ่งเราต้องมาสร้างใหม่หมดแล้วเทรนด์ในขอนแก่นเราก็ไม่รู้ว่าดอกไม้เข้าไปถึงไหนอะไรยังไง สิ่งที่เอกทำได้ก็คือเราต้องหาข้อมูลศึกษาพัฒนาตัวเองครับอย่างที่เอกคิดอยู่ตลอดเลยก็คือ คู่แข่งในทางธุรกิจไม่มีใครเลย ก็คือแค่เราเรานี่แหละคือคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุด
โอ้โหอันนี้ดีมากเลยนะครับท่านผู้ชมนะฮะ
ใช่ครับ ดังนั้นถ้าแบบเราอยากเอาชนะตัวเอง เราก็คืออยากจะทำให้ธุรกิจมันเดินไปได้ เราก็คือต้องพัฒนาผลงาน พัฒนาสินค้า พัฒนาการบริการ ให้มากที่สุด พัฒนา เกี่ยวกับธุรกิจของเราเนี่ยให้มันกับทันยุคทันสมัย เพราะทุกวันนี้ เทรนด์ธุรกิจมันเปลี่ยนไปเยอะมาก
ครับ
ครับผมเราต้องนำทุกวันนี้มันไม่ใช่แค่การนำเสนอสินค้าแล้วขายได้คือจบ ทุกวันนี้มันคือการ ต้องนำเสนอตัวตนของเราเข้าไปในสินค้านั้นด้วย ให้คนรู้จักเรา
ครับ
แล้วปัญหาก็คือเรามาเปิดเราไม่รู้จักใคร เอกก็พยายามเล่นโซเชียลครับ เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในทุกแพลตฟอร์มให้คนรู้จัก หลังจากนั้นก็
สร้างตัวตน
ใช่เราสร้างตัวตน พอคนรู้จักแล้วก็แบบมันพอเปิดเดือนแรกคือเกินคาด คนให้การตอบรับดีมากครับ คติประจำใจของเอกก็คืออย่าทิ้งความฝันของตัวเอง ไม่ว่าในเส้นทางที่จะไปหาความฝันน่ะมันจะมีทางตัน ทางเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา หรือทางที่มันแคบลง แต่ตราบใดที่เราไม่ทิ้งความฝันสักวันหนึ่งอ่ะเราจะไปถึงความฝัน วันนี้มันอาจจะยังไม่ใช่วันของเรา แต่ตราบใดที่เราไม่ทิ้งความฝัน เราก็ยังเดินตามไปอยู่มันอาจจะมีต้องหยุดพักหรือต้องอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรายังไม่ทิ้งสักวันหนึ่งมันก็จะสำเร็จครับ
เป็นแรงบันดาลใจที่ดีๆให้กับทุกคนที่ดูคลิปในวันนี้เลยนะครับกดไลค์แชร์เพจขอนแก่นอย่าล้ำเส้นด้วยนะครับผมขอนแก่นอย่าล้ำเส้น
อย่าล้ำเส้น